สวัสดีครับพบกับผมนายช่างนักบูนะวันนี้เราก็จะมาตะลุยโจทย์กันนะครับเป็นวันที่2นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่าโจทย์นะครับที่เขาจะถามนะครับมีอะไรบ้างนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของเรื่องของการเขียนแบบนะครับตัวนี้นะ ก็เมื่อวานนี้เราได้ติวถึงข้อ50นะวันนี้เราจะมาเริ่มที่ข้อ51ข้อ51ก็คือว่าเขาจะถามหาสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแบบมีอะไรบ้างนะตัวนี้เคยเจอนะตัวนี้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์ของแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ดินเดิมนะตัวนี้คือดินนะครับดินนะครับแล้วก็ที่เคยเจอก็คือ จะเป็น คอนกรีตนะคอนกรีตกับดินนะครับ ตัวนี้ที่เคยเจอนะครับ2ตัวนะ แล้วคราวนี้ ตัวนี้นะครับหน้านี้เนี่ยผมอยากให้ ไปอ่านดูนะครับว่าคืออะไรบ้างนะเพราะว่า ตัวนี้พวกสัญลักษณ์พวกนี้นะครับจะมีแน่นอนนะจะมีแน่นอนนะครับ1ข้อนะ ตัวนี้นะ แล้วต่อมานะครับต่อมาคือเส้นบอกระยะเส้นบอกระยะนี่คือเจอนะคือเจอ เส้นบอกระยะเนี่ยถ้าเป็นวงกลม2อันเนี่ยเขาเรียกว่า บอกระยะจากศูนย์กลางถึงศูนย์กลางนะ คราวนี้ วงกลมวงกลม วงกลมถึงวงกลมนะครับก็คือวงกลมวงกลมเนี่ยคือศูนย์กลางถึงศูนย์กลาง วงกลมกับขีดนะก็คือศูนย์กลางถึงริมนะวงกลมเนี่ยหมายถึงศูนย์กลางนะครับแล้วขีดขีดเนี่ยหมายถึงริมถึงริมนะครับตัวนี้นะอันนี้คือเส้นบอกระยะนะครับ ต่อมานะ ขนาดกระดาษนะครับขนาดกระดาษเนี่ยถามบ่อยมากนะที่ถามเนี่ยก็คือ เขาไปถามหา A0 นะ A0 นะครับ A0 เนี่ย เป็นกี่เท่าของ A4 นะครับ เป็นกี่เท่าใช่ไหมครับอันนี้คือ1นะ อันนี้คือ A4 1แผ่นนะครับ A4 1แผ่นเนี่ยจะเท่ากับ A3 เนี่ย2แผ่นนะครับ2แผ่นนะครับ2แผ่นคราวนี้ มันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะคูณไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือ4นะครับคือ4นี่คือ8นะครับ คือ8 A0 นี่คือ16แผ่นนะครับ16แผ่นของ A4 นะครับ ก็คือว่า A3 เนี่ยใหญ่เท่า A4 2แผ่น A2 นั้นใหญ่เท่า A3 2แผ่นนะครับ ส่วน A1 ก็ใหญ่เท่า A2 2แผ่นและ A0 ก็ใหญ่เท่า A1 2แผ่นนะครับมันก็เลยเป็น16นะครับประมาณนี้นะ พวกกระดาษอื่นก็เหมือนกันนะพวกกระดาษ BC ก็เหมือนกันนะครับแต่ปกติเราก็จะถามหา A4 นะครับ A4 แล้วก็คราวนี้เขาถามหา A4 นะ A4 มีขนาดกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะ กว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ A4 นะครับ ตัวนี้เขาจะถามหาเป็นมิลนะครับเป็นมิลลิเมตรนะตัวนี้นะก็คือ210คูณ297มิลลิเมตรนะครับ210คูณ297นะครับตัวนี้คือออกข้อสอบนะมี1ข้อนะครับ คราวนี้เนี่ยไงครับ กระดาษ A4 A0 เท่ากับ A4 16 แผ่นนะครับ เขื่อนดินใช้การบดอัดแบบใดก็คือแบบเปียกนะแบบเปียกนะครับ บดอัดทางด้านเปียก ถนนถ้าถนนเนี่ยเป็นบดอัดแบบแห้งนะครับบดอัดแบบแห้ง คือที่เขื่อนดินต้องบดอัดแบบเปียกเนี่ยก็คือว่าเขา บดอัดนะครับเป็นบดอัดดินเหนียวนะบดอัดดินเหนียวนะครับมันจะเป็นเขื่อนดินเหนียวนะครับ มันจะมีเขื่อนดินซึ่งเป็นแกนของเขื่อนด้วยนะครับมันเลยต้องบดอัดเป็นดินเหนียวนะครับ วัสดุเหมาะสมที่ทำเขื่อนดินก็คือดินเหนียวนะครับวัสดุก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าคือดินเหนียวนะ เขื่อนก็คือดินเหนียวนะครับ วัสดุที่เหมาะสำหรับทำเขื่อนก็คือดินเหนียว ประเภทของดินเหนียวนะ ดินเหนียวเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับ มันจะเป็นสีขาวนะสีขาวนะครับ ก็คือว่ามันจะมีลักษณะที่เหนียว แบบขึ้นรูปได้เลยนะครับคราวนี้เมื่อเราทำ เขื่อนดินเหนียวเสร็จแล้วนะมันก็จะมีปิดทับด้วย หินทิ้งหรือหินเรียงนะหินทิ้งหินเรียง ผมได้พูดไปแล้วนะหินทิ้งหรือหินเรียงได้พูดไปแล้วนะอันนี้ทิ้งที่ทางเหนือน้ำส่วนทางท้ายน้ำเนี่ยจะปลูกหญ้าป้องกันการพังทลายของดินอันนี้คือก็พูดไปแล้วนะครับอันนี้คือพูดไปแล้วนะคือ เขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะ ตัวนี้ลองไปอ่านดูนะครับว่าเขื่อนดิน คืออะไรนะครับตัวนี้ประเภทแบ่งโซนนะครับเขื่อนดินที่ใช้ในการบดอัดนะครับก็คือ เขื่อนดินใช้ การบดอัดแบบใดก็คือใช้อันนี้คำถามอาจจะไม่เคลียร์นะครับก็คือว่า ถ้าใช้ เครื่องจักรเลยบดก็คือต้องใช้เครื่องจักรแบบรถบดตีนแกะนะถ้าเป็นดินประเภทดินเนี่ยเขาดินเหนียวเขาจะใช้รถบดตีนแกะนะครับ ต่อมา กำลังอัด ของดินคือนะครับกำลังอัดของดินก็คือ ความสามารถสูงสุดที่ดินสามารถรับแรงได้นะที่ดินสามารถรับแรงได้เราจะใช้ ในการ เราจะใช้หลักการในการทดสอบนะทดสอบเพื่อที่หาค่ารับแรงเฉือนของดินมานะครับ ตัวนี้นะครับ มัน ก็เวลาเราไปดูนะครับดินนะครับดินที่มัน สามารถรับแรงได้ดีนะครับดินที่ทำเขื่อนนะมันต้องปั้นแล้วจับตัวเป็นก้อนได้มันต้องเป็นก้อนนะคือ มันต้องไม่เหลวเกินไปนะคือมันปั้นได้เป็นก้อนเลยนะครับคือมันจะมวลน้ำและมวลดินนะครับมันจะสมดุลกันนะครับคราวนี้ ประเภทดินแบบไหนที่บดได้ดีที่สุดก็คือ ตัวนี้มีคำถามมีในข้อสอบนะเพราะว่ามันเป็นดินที่มีขนาดคะที่ดีดิน ในดินเหนียวเนี่ยมันจะมีดิน ที่เขาเรียกว่าหินลูกรังด้วยนะที่อยู่ในดินนะครับมันจะมีเม็ดขนาดเม็ดวัสดุนะครับที่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แทรกซึมเข้าไปในเนื้อดินนั้นๆนะซึ่งมันจะทำให้เกิดช่องว่างน้อยที่สุดและมันจะบดอัดได้แน่นมากที่สุดนะครับตัวนี้นะ ภาษาอังกฤษตัวนี้ก็ออกข้อสอบนะครับ คราวนี้ ดินชนิดใดที่ไม่นิยมมาใช้ในการทำเขื่อนดินนะ ประมาณนี้อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้อาจารย์นอยจะทำมาให้นะครับตัวนี้นะ ประมาณนี้ก็ลองอ่านดูนะครับอันนี้คือประเภทของดินนะประเภทของดินนะครับ อันแรกคือดินเนี่ย ดินทรายนะครับพวกนี้นะลองไปอ่านดูนะครับ อันนี้การทดสอบนะการทดสอบพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีนะครับ การทดสอบ พวกนี้ก็ลองอ่านดูนะว่ามีอะไรบ้างนะอย่าง Atterberg เมื่อกี้นี้ Atterberg limit ก็อย่างที่ผมบอกนะเป็นการทดสอบ เมื่อเราทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราหาค่า plastic limit เนี่ยเราต้อง มารีดนะครับรีดให้เป็น เส้นกลมๆนี้นะครับเส้นกลมๆนี้นะ แล้วมันจะเกิดรอยแตกร้าวนะมันก็ใช้ทดสอบดินนะครับหาค่าแรงเฉือนของดินนะครับ ค่าความขีดเหลวคือ นี่นะครับ คือ LL นะขีดพลาสติกคือ PL นะครับ ขีดหดตัวคือ PI นะครับ ประมาณนี้นะครับ Atterberg limit อันนี้ก็เป็นกราฟนะเป็นกราฟ ตัวนี้ก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ คราวนี้ sand cone ที่ผมพูดไปนะการทดสอบ วิธีความหนาแน่นในสนามนะก็คือ sand cone หรือ fill density นะคือตัวเดียวกันนะครับตัวนี้นะอันนี้ได้พูดไปแล้วนะครับ ได้พูดไปแล้วนะครับ บ่อยืมก็คือ บ่อที่เรานะ ที่เราเอามาจาก จุด